สวัสดีครับ อยู่กับช่องบุญหลายออนทัวร์ครับวันนี้มา พาเพื่อนๆมาลำโพงครับ เปลี่ยนดอกลำโพงเป็นดอกเป็น ว้อยเสียงแหลมครับ ของรถแห่ครับ อันนี้แนะนำครับสั่งมาจากเมืองจีนครับ ถูกด้วยแต่ไม่รู้ว่าเสียงจะยังไงนะ เห็นถูกแต่ส่งช้าหน่อยครับประมาณอาทิตย์กว่าครับ ถ้าใครได้ใช้ก็น่าจะสั่งไว้เนาะ สั่งไว้เลย เพราะยังไงมันขาดอยู่แล้วครับเสียงแหลม มีโอกาสขาดอยู่แล้วครับไม่มีใครทนตลอดชีวิตดอกเสียงแหลม ขาดอยู่แล้วครับ นี่ผมสั่งมา4ตัวครับเพราะว่าได้ใช้แค่4ตัว เสียงแหลมรถแห่เราเยอะครับ มีสำรองไว้เพียบเลยครับ อันนี้เป็นตู้มอนิเตอร์ข้างหน้านะครับแต่ว่า เราถอดออกเนาะแล้วก็เปลี่ยนใหม่ เราเอาตัวนี้มา ซ่อมเก็บไว้ครับสำรองครับ เป็นปากแหลมคู่ครับ ไว้51มิลนะฮะ ไว้51.5 มิล ครับ ไว้750ก็มีครับสูตร750นี่ครับของเราสำรองไว้เพียบครับ มีเยอะครับของ โน่นก็มี คลุมผ้าไว้ ครับ ในลังนี่ก็มี โอ้ยยกไม่ได้ ในกล่องนี้เป็นดอกลำโพงสำรองไว้หมดเลยครับ เตรียมไว้ให้ ไฟฟอกสายไฟรถแห่อยู่นู่นครับ วันนี้ไม่ได้ออกงานครับน่าจะเป็นพรุ่งนี้ ก็เลยซ่อมแซมรถแห่ไว้ก่อนนะครับ มาดูขั้นตอนการเปลี่ยนครับ แล้วก็เปิดฝามันออกมาครับ เปิดฝาตัวนี้มันออกมาไขควง แฉกไขออกมาครับ แล้วก็ถอดไว้ตัวเก่าออก แล้วก็แกะไว้ตัวใหม่มาครับ โอ้ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา นี่ครับแน่ ไว้ตัวใหม่ครับ งานผมก็ว่าโอเคนะก็พอๆกับงานที่เราซื้อแถวนี้เนาะ ครับผมก็เลยแนะนำมารีวิวครับซื้อจากสั่งจากเน็ตครับ ลาซาด้า ใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับ แต่ด้วย ที่ผมเรียนมาเนาะผมก็จบอิเล็กทรอนิกส์มา ผมก็ว่ามันก็ไม่ต่างกันนะครับ แต่ซุ้มเสียงที่การใช้วัสดุในอันนี้ต้องดูกันอีกทีนะครับแต่ถามว่าการเอามาใช้แบบแรงๆเนี่ย ไม่มีใครมานั่งฟังเสียง เพราะหรอกครับ ขอให้มันแรงอ่ะรถแห่นะเขาเน้นแรงครับไม่เชื่อไปถาม คนที่ทำรถแห่เลยครับ คุณต้องการเพราะหรือต้องการแรงครับ เห็นจะบอกกันว่าจะไปทะใจจะไปปะทะคนนั้นจะไปปะทะคนนี้ถามว่า ต้องการดังดีหรือจะดังแรงครับ <laughs> เนาะอันนี้ตามความคิดนะครับไม่ได้ว่าใครนะครับ พูดตามความเป็นจริงอะเนาะ ตามความรู้สึก บ้านนอกบ้านนอกของเรานะครับ ความรู้สึกเรารู้สึกอย่างนี้เนาะ เห็นเขาพูดกันก็ ต้องการแรงไหมแรงอย่างเดียวอะ ไม่เห็นมีใครว่าจะไปฟังอะคูสติกเพราะไม่เห็นมีใครเอารถแห่ไปฟังแบบนี้หรอครับ เนาะพูดอย่าว่ากันนะครับ เล่าสู่กันฟังเฉยๆ อ้าว อันนี้เราวางไว้ไปแล้ว อันนี้เราก็จะเอาฝามันลง อ้าวผมก็ไปติดไอ้เนี่ย ติดกระดาษกาวครับเป็นรอยเลยครับต้องเอาทินเนอร์มาเช็ดอีกแล้ว คือ ที่ติดไว้เนี่ยก็คือ กันฝุ่นเหล็กเข้านะครับ เพราะผมทำงานโรงงานเหล็กเนาะฝุ่นเหล็กมันเยอะ ก่อนจะใส่แล้วก็ เป่าทำความสะอาดมันหน่อยครับ แล้วก็วางไป เนี่ย ในว้อยเสียงแหลมมันบอกอยู่แล้วครับขั้วบวกขั้วลบมันบอกอยู่แล้วไปยกกล่องเครื่องมือในรถให้หน่อย น่าจะมีมั้งกล่องเครื่องมือแล้วก็สว่านอะไรเอาลงมา รถแห่ ลูกน้องมาถามหา คัตเตอร์ นี่ครับ ก็ใส่แล้วก็ขันน็อตลงไป ขันฝั่งตรงข้ามก่อนนะครับ ตัวนี้มันก็ ถามว่ายากไหมมันก็ยากอยู่นะเพราะว่าการวางให้มัน วันนี้มันต้องเข้าทีละนิดนะครับ บางคนกดเอากดเอาไว้ไปเบียดข้างใน นี่หลักการผมนะผมก็ค่อยๆวางมันลงไปกดมันลงไป คนอื่นจะทำยังไงก็ไม่รู้นะครับ ผมก็กลัวไว้ผมเบียดเหมือนกันนะ ถามพวกนี้แหละมันล้างรถมันเอาไปไว้ข้างหน้าหรือเปล่า สว่านเลยเห็นสว่านไหม อ๋อไอ้นี่ ครับ การ เช็คดอกลำโพงเนาะ เราก็มี ถ้าคนมีมิเตอร์ก็เนี่ยแต่ว่าอันนี้สะดวกกว่าครับ เสียบแบตเตอรี่เราก็ทำสายอย่างเงี้ยต่อจากแบตเตอรี่ 3.2 โวลต์เนี่ยออกมาเงี้ยต่อสายมาเงี้ย แล้วเราก็เคลียร์มันลงไป บวกลบเคลียร์ข้างไหนก็ได้ครับ เพราะว่าเราเช็คเฉยๆเนาะ เดี๋ยวนะครับ มีไหม ไอแอมอยู่ในนี่แหละมาหาดูในนี้ มันอยู่ในนี่แหละ อยู่ในชั้นนี่แหละหาดู ไปเอาลูกหมูนะเก็บในรังนี่น่ะ ไปรัง เราก็ใช้ตัวนี้ คีบตรงนี้ไว้ครับ สามารถเช็คดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำภาพให้มันชัดๆเดี๋ยวให้ลูกน้องช่วยจับกล้องให้นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ ประกอบปิดฝาเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ครับ นะ วิธีเปลี่ยนว้อยเสียงแหลม ง่ายๆ ครับ เอา เดี๋ยวเราต้องมาเทสครับ เมื่อกี้วัดโอห์มไปละ เดี๋ยวหมุนให้มันเข้าเท่ากันครับ แล้วก็ดูลักษณะครับ มันเข้าเท่ากันไหม มันเหลี่ยมเท่ากันสวยๆ ครับ เพื่อความแข็งแรงคงทน นี่ครับ วิธีการเปลี่ยนเสียงแหลมของรถแห่เราครับ ถอดลงมาเปลี่ยนข้างล่างเลย เอา คลิปนี้ฝากแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำอะไร เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ ครับ กับรถแห่บุญหลายออนทัวร์ครับ กับโครงการใหม่เรื่อยๆ ของเรานะครับ ฝากกดติดตามและกดแชร์ กด Subscribe ในช่อง YouTube เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ